รีวิววิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมโยธา หรือ Civil Engineering เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง เรียนจบมาสามารถทำงานอะไรได้บ้าง สาขาวิชาวิศวกรรมโยธา เป็นสาขาวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับ การออกแบบการก่อสร้าง และการบำรุงรักษาสิ่งปลูกสร้างต่างๆ การสร้างตึกอาคารสะพานถนนระบบขนส่งสร้างเขื่อน ระบบสาธารณูปโภคต่างๆ ตลอดจนการทำรังวัด ในงานสำรวจ และแผนที่ รวมไปถึงการวิเคราะห์ทางธรณี และชลศาสตร์นอกจากนี้ยังจะต้องเรียนรู้วิธีการบริหารจัดการงานก่อสร้างอย่างถูกวิธี ให้มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด โดยใช้พื้นความรู้ในด้านคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์วิทยาศาสตร์ และพื้นฐานทางวิศวกรรมเป็นหลัก ต้องสามารถประยุกต์ทฤษฎีทั้งหลาย เพื่อมาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อให้เกิดทางแก้ปัญหาที่ดีที่สุด วิศวกรรมโยธาได้เข้ามาในประเทศไทยครั้งแรกในปีพ.ศ. 2546 ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และต่อมาก็ได้เปิดการเรียนการสอนกันอย่างแพร่หลาย ในหลากหลายมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มหาวิทยาลัยขอนแก่น และอื่นๆ สำหรับสาขาวิศวกรรมโยธาจะต้องทำการสอบใบอนุญาต ประกอบวิชาชีพวิศวกรรม หรือกวเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นวิศวกรเสียก่อน จึงจะสามารถประกอบอาชีพได้ โดยวิศวกรรมโยธาสามารถแบ่งแยกย่อยได้หลากหลายสาขายกตัวอย่าง เช่น วิศวกรรมโครงสร้าง วิศวกรรมก่อสร้าง และการจัดการ วิศวกรรมขนส่ง วิศวกรรมธรณี วิศวกรรมสำรวจ และอื่นๆ เป็นต้น หากน้องๆสนใจ สามารถเข้าไปดู หรือศึกษารายละเอียดต่างๆ ได้ตามเว็บไซต์ของแต่ละมหาวิทยาลัยได้เลยนะครับ สำหรับรายวิชาที่ทางสาขาวิศวกรรมโยธาต้องเรียนนั้น แต่ละมหาวิทยาลัยก็จะแตกต่างกันไม่มากนะครับ ซึ่งก็จะสามารถแบ่งออกเป็นหลักๆ ดังนี้ 1 หมวด